สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับไทยแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมึนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็ไปเจอคอนเทนต์หนึ่งของเพื่อนเหงียนนั่นแหละครับเขาก็ไม่ค่อยจะเชื่อหรอกนะครับว่ากรุงเทพเนี่ยจะมีตึกสูงนะครับเทียบกับโฮจิมินห์และฮานอยได้เนี่ยเพราะว่าอะไรล่ะครับเพื่อนในอดีตเนี่ยเขาก็เคยทำพวก fake news นั่นแหละครับแหมพวกมุมภาพแล้วก็มาเปรียบเทียบอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เอาบางมุมนะครับที่ไม่ได้เอามุมสำคัญสำคัญของเราเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับกรุงเทพในอดีตก็มีตึกสูงเยอะแยะนะครับเราก็ไม่ได้เป็นรองประเทศไหนหรอกนะครับเราก็ติด1ใน20ตลอดนั่นแหละครับเพื่อนๆแต่เพื่อนเหงียนเนี่ยแหมแอดมึนก็เข้าใจนั่นแหละครับว่าคอมมิวนิสต์เขานิยมสร้าง fake news นั่นแหละครับเพื่อปลุกระดมคนในชาติให้มีความรักชาติอะไรแบบนี้นะครับช่างหัวมันไม่ได้สนใจในเนื้อหาและรายละเอียดหรอกนะครับแต่ก็แหมเห็นคอมเมนต์แล้วมันน่าสนใจก็เลยอยากเอามาฝากกวนหมื่นตัวยงนะครับเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงนะครับลบทุกคอมเมนต์ส่วนสำหรับสายจิกกัดนะครับแอดมินก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซะว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหลความคิดเห็นที่1เป็นไปไม่ได้ฉันเคยไปกรุงเทพเมื่อ20 ปีที่แล้วมีตึกสูงเพียงไม่กี่แห่งส่วนตัวฉันคิดว่าชาวเวียดนามชอบฟังข่าวลือ <laughs> โอ้โหแหมงามไส้ ต้องบอกก่อนนะครับถ้า20 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับกรุงเทพก็มีตึกสูงมากกว่าฮานอยและโฮจิมินห์เหมือนทุกวันนี้นั่นแหละครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาบางทีเราไม่ค่อยได้ทำคลิปโชว์นะครับในอดีตก็ยังไม่ได้มีโดรนนั่นแหละครับเพื่อนๆต้องขึ้นถ่ายเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วชาวเวียดนามที่ถ้าบอกว่าเคยมา20 ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเข้ามาลักลอบเป็นแรงงานหรือเปล่านะครับไม่เคยได้ออกจากพื้นที่ก็เลยเข้าใจว่ากรุงเทพเนี่ยไม่เจริญนะครับก็เหมือนชาวลาวชาวพม่านั่นแหละครับเพื่อนถ้าแบบอยู่แต่ในที่ทำงานเนี่ยพวกเขาก็จะคิดว่านะครับอันนี้เขาคิดไปเองนะครับว่ากรุงเทพมีแค่นั้นครับแค่ที่เขาทำงานในละแวกนั้นเดินตลาดนงตลาดนัดเท่านี้แหละครับเขาไม่เคยออกมาเห็นหรอกครับว่ามันมีรถไฟฟ้ามีทางยกระดับมีทางลอดอุโมงค์โอ้เยอะแยะวุ่นวายชิบหายปลายป่วงเลย2ชั้น3ชั้น <laughs> ยังกันหนังไฮไฟน้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอความคิดเห็นที่2กรุงเทพทันสมัยมากฉันฝันว่าจะได้ไปเที่ยวสักครั้งในชีวิตก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเหมือนเดิมแล้วครับโอ้ถ้ามากรุงเทพรอบนี้นะครับบอกก่อนใครที่เคยมาเมื่อ10
น
ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะจำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าโอ้โหมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ โอ้โห แหมทั้งรถไฟลอยฟงลอยฟ้าเนี่ยบอกตรงๆนะครับแหมรวมไปถึงส่วนต่อขยายเนี่ยโอ้โหตอนนี้กรุงเทพอะวุ่นวายชิบหายปลายป่วงเลยครับนี่ยังไม่รวมเลยพวกเขมรลาวพม่าต้องบอกก่อนนะครับคุณเห็นพ่อค้าแม่ค้าที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้บอกเลยนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยต่างด้าวล้วนนะครับที่มันอยู่ตามใจกลางเมืองเนี่ยอย่ามาเหมารวมมาเป็นคนไทยนะครับไม่รู้ว่าแหมมันจ้างอะไรกันเยอะแยะนะครับ
ความคิดเห็นที่ 3 ทำไมไม่มีใครพูดถึงสลัมในกรุงเทพ เพราะเวียดนามไม่มีสลัม
โอ้โหไอ้ปัญญาอ่อน เลอะเทอะไร้สาระหลอกตัวเองอยู่ได้นะครับบังเอิญในแอดมึนต้องขออนุญาตนะครับเรื่องนี้ไปเห็นมานะครับแหมมีคลิปหนึ่งผ่านตามมาว่าสลัมเวียดนามนี่โอ้โหเถื่อนกว่าบ้านเราเยอะนะครับ โอ้โหทำน้ำนงน้ำเน่าเพราะอะไรครับเมืองมันใหญ่โตรวดเร็วผิดปกตินั่นแหละครับก็เลยอาจจะนะครับดูแลเรื่องสาธารณสุขแล้วก็ความสะอาดหรือเรื่องระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างจะล่าช้านิดนึงอาจจะยุ่งยากเพราะว่าเราก็เคยประสบปัญหาแบบนี้ในอดีตมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับเมืองที่มันเติบโตไวประชากรไม่ทันตั้งตัวแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาก็ยังไม่มีประสบการณ์นะครับแหมแต่จะมาบอกว่าไม่มีเนี่ยอันนี้มันก็จะเกินไปนิดนึงนะครับและถ้าเกิดเพื่อนเหงียนเนี่ยแหมมาดูช่วงนี้ สลัมในกรุงเทพตอนนี้จะกลายเป็นบ้านหรูไฮโซไปหมดแล้ว <laughs> โอ้โหต้องขอบคุณรัฐบาลลุงตู่ครับเพราะมีส่วนช่วยในการผลักดันนะครับโอ้ตายแล้วน้ำตากูจะไหลไอ้โรดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ 4 กรุงเทพมีแหล่งโคมแดงหรือไม่นักท่องเที่ยวเวียดนามต้องตีแผ่แหล่งโคมแดงในกรุงเทพจะได้รู้ว่าพวกเขามีตึกสูงมาจากสาเหตุอะไร
โอ้โห มาจนได้ครับเพื่อนๆคอมเมนต์ในตำนานนะครับแหมตายแล้วเพื่อนเหงียนน่ะจะมาแสวงหาจะมาประจานอะไรแหล่งโคมแดงในกรุงเทพนะครับแหมเนี่ยแอดมึนได้ข่าวมาว่าทั้งฮานอยและโฮจิมินห์เนี่ยแหมแหล่งโคมแดงเคลื่อนที่ได้เลยนะและต้องบอกก่อนนะครับจะมาประจานอะไรแหล่งโคมแดงในกรุงเทพเนี่ยต้องระวังนะครับแหมอาจจะเจอญาติสนิทมิตรสหายนะครับแหมสาวเหงียนนั่นแหละครับเพื่อนๆแหมที่หากินอยู่ตามแหล่งโคมแดงทั้งในเมืองไทยเนี่ยโอ้ตั้งแต่กรุงเทพไปลงไปพัทยาภูเก็ตเลย ไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาโป้นกะจะประจานประเทศไทยสุดท้ายไปเจอแหมเพื่อนบ้านตัวเองตายเลยมึงคราวนี้
ความคิดเห็นที่ 5 มุมมองของเมืองสวยมาก thailand รวยมากโดยเฉพาะกรุงเทพเฮ้ยบอกก่อนนะครับไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะครับแหมเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เชียงใหม่โคราชขอนแก่นนะครับพัทยาภูเก็ตโน่นลงใต้ไปสตูลหาดใหญ่ก็มี <laughs> โอ้โห แหมวิวของเมืองก็สวยๆทั้งนั้นแหละครับมีความเจริญทันสมัยไม่แพ้กันเพราะอะไรล่ะครับเอ้าทุกที่ก็มีความสะดวกสบายตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าถนนใหญ่โตมโหฬารนะครับมีห้องน้ำห้องท่าปั๊มน้ำมันนะครับอันนี้ก็บอกเป็นรายละเอียดหน่อยเผื่อเพื่อนเหงียนแอบเข้ามาฟังนะครับก็จะได้รู้ว่าแหมถ้ามาเที่ยวเมืองไทยไม่ต้องกลัวจะลำบากและอดตายนะครับ <laughs> โอ้โหถ้าเป็นเรื่องงานขายเนี่ยแหมต้องยกให้แอดมินเขาแหละแหมเขาชำนาญด้านนี้นะครับโอ้ประสาทกูจะเสียไอ้ว่าวขี้โม้ ความคิดเห็นที่ 6 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 5 ตึกสูงที่คุณเห็นทั้งหมดเป็นของชาวจีนชาวไทยส่วนใหญ่
ยากจนกว่าชาวเวียดนาม <laughs> โอ้โหตายแล้ว เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนให้กูมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างเพื่อนเหงียนโอ้อะไรอะไรก็จะยกให้ชาวจีน
หมดเลยแบบนี้แหมมันก็จะดูไม่ยุติธรรมกับคนไทยสักเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรแล้วเพื่อนเอาคนไทยเขาก็มีมือมีเท้าทำมาหากินได้นะครับหากินเป็นนะครับโอ้ตายแล้วไม่ใช่ชาวจีนอย่างเดียวที่ไหนเลย
โอ้โหไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับสุดจริงครับเพื่อนเงียน
ความคิดเห็นที่ 7 มาตอบกับความคิดเห็นที่ 5 แล้วเวียดนามไม่รวยตรงไหนเรามีกรุงเทพมากถึง 5 เมือง
thailand มีแค่เมืองเดียว <laughs> โอ้โหตายแล้ว ไอ้5 เมืองที่เปรียบเปยมาเนี่ยมันเทียบกับกรุงเทพได้หรือเปล่าล่ะเพื่อนเหงียนลำพังเฉพาะรถไฟลอยฟ้ากับรถไฟใต้ดินแค่นี้แหมกรุงเทพเราก็กินขาดทั้ง5 เมืองแล้วอ้าวแหมคนไทยแอดมินก็บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วล่ะครับเพื่อนๆจะมาทำตัวร่ำตัวรวยกว่าแหมเพื่อนเหงียนเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาตาเขาอุ่นๆนั่นแหละครับเพื่อนๆแหมตายเลยประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาโป
ความคิดเห็นที่
น
8 สื่อในเวียดนามวิเคราะห์ว่า 3 ปีถัดจากนี้เวียดนามจะแซงหน้าไทยแลนด์แน่นอนดังนั้นชาวเวียดนามควรเลิกสนใจไทยแลนด์ได้แล้วศักยภาพของเวียดนามต้องเทียบเท่าญี่ปุ่นเท่านั้น
โอ้โหตายแล้ว บันเทิงกันละมึงคราวนี้ไหวไหมล่ะเพื่อนเหงียนชาวญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างเคร่งเครียดในการทำงานนะครับแล้วก็อาจจะนะครับมีเหตุการณ์ไม่ค่อยดีนะครับเกี่ยวกับทำร้ายร่างกายตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วเพื่อนเหงียนเนี่ยตายเลยแหมหาเช้ากินค่ำมาตกเย็นซดเบียร์แบบนี้จะไหวไหมล่ะครับเพื่อนๆกับการแข่งขันระดับ ญี่ปุ่นเลยนะครับ โอ้ยแอดมึนไม่มีอะไรนะครับเป็นห่วงครับเพื่อนๆใจคอไม่ดีแหมกว่าเพื่อนเหงียนจะไปถึงจุดนั้นนะกลัวจะไม่ไหวซะก่อนกลัวจะหมดแรงซะก่อนนะครับอ่ะเด็กเมื่อวันซืนอย่างไอ้เป๋อไอ้ปองก็ขอเป็นกำลังใจช่วยเพื่อนเหงียนนะครับแหมให้สามารถมีศักยภาพเทียบเท่าญี่ปุ่นนั่นแหละครับส่วนพี่ไทยเราไม่มีอะไรมากนะครับแหมก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับแหมหากินไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาคนไทยถึงเวลาสนุกสนานไม่ต้องไปนั่งเครียดทุกข์ยากไม่รู้ว่าจะขนเงินขนทองไปทำไมเพราะตายไปก็เอาไปไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาโป้
ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมมาเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณก้วนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมนะฟังนะครับ
เจ็บปวดใจ เมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปาจอไอโรตาบอน <laughs> โอ้ย